วันนี้คลิป vlog สักหน่อยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาออกไปดูที่สวนใหม่ฟาร์มเห็ดของเราครับ วันนี้ช่างเข้าพื้นที่ขุดเสานะครับ เพื่อสร้างโรงเรือนในฟาร์มของเราครับ ก็อยู่ไม่ไกลบ้านนะ ออกออกจากบ้านสำโรงโคกมาก็วิ่ง สองศูนย์หนึ่ง เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยครับ มุ่งหน้าทางด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็อยู่ฝั่งขวามือทางทิศตะวันตกนะ เนี่ยเตานึ่งผมก็อยู่ตรงนี้ครับ เตานึ่งก้อนผมก็เอาไว้บ้านป้าตรงนี้นะครับ ถ้าใครมองไปเห็นหลังคาบ้านก็จะอยู่ตรงนั้นอ่ะ ถังสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกลับรถลงมาซอยตรงเนี้ยนะ มองเข้าไปจากถนน สองศูนย์หนึ่ง ก็จะเห็นเลยนะ เห็นต้นมะม่วงเห็นตรงนั้นนะครับ หาไม่ยากนะครับ มาจากชัยภูมิมุ่งโคราชก็โรงแรมอิงฟ้ารีสอร์ท เดี๋ยวเราไปกลับรถตรงบ้านพลับ มองขวามือนะครับ จะเป็นฟาร์มไก่ณัฐสิริฟาร์มนะครับ แล้วก็จะเป็นโรงชิปของไม้ยูคานะครับ ที่เขาบดไม้ยูคาตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเราก็ขี่รถไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถกันครับ ก่อนไปกลับรถเดี๋ยวก็จะไปแวะรับน้องสักคนก่อนนะครับ อยู่บ้านพลับเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเข้าไปในฟาร์มกันนะ อ่า ถ้าใครวิ่งมาจากชัยภูมินะครับ หาไม่ยากเลย ทางโคราชก็หาไม่ยากนะครับ โคราชนี่ไม่ต้องกลับรถเลยนะ วิ่งถนน สองศูนย์หนึ่ง ถนนสีคิ้วชัยภูมิ วิ่งตรงออกมาอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหน อ่า นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวตรงบ้านพลับนะครับ เนี่ยเราก็ต้องกลับรถตรงนี้แหละครับ แต่นี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปบ้านพลับก่อน เพื่อไปรับน้องนะครับ เดี๋ยวก็รอรถสักหน่อยนะครับ นี่บ้านพลับ ตรงนี้ก็กำลังถมที่นะครับ จะสร้างปั๊มน้ำมัน แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะนะ นี่ป้าย ดวงดีรุ่งเรืองการยางนะ ทางเข้าบ้านพลับ อันนี้ไม่ใช่ทางไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวแวะมารับน้องก่อน แป๊บหนึ่งนะ วอล์กไปด้วยกันนะครับวันนี้ ผมตัดคลิปไม่ค่อยเก่ง ส่วนมากก็จะไปประมาณนี้ครับ ก็ดูดูไปด้วยกันบรรยากาศแบบเรียลไทม์เลย ผมว่ามันได้บรรยากาศดีกว่า ช่วงนี้ยังไม่มีเห็ดให้ดูก็วอล์กไปด้วยกันก่อนนะครับ ภารกิจแต่ละวันเนาะ ก็ถ่ายลงช่อง ฝากติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสาระดีๆมีให้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว อยู่ด้วยกัน ชม สิ่งดีๆบนช่องเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดไปด้วยกันนะ นะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวผมกลับรถก่อน ทำงานง่ายครับ อยู่ใกล้บ้าน เห็ดก็จะมีทุกประเภทแหละครับ ที่เราจะลงในฟาร์มนะ เห็ดฟางนางลม เอ่อ เห็ดนางฟ้า เห็ดขอน เห็ดบด มีหมดครับ อ่ะ เดี๋ยว เราก็จะ พักแป๊บหนึ่ง รอน้องขึ้นรถก่อนนะครับ เขาติดทุกหมู่บ้านเลยไหมป้ายตรงนี้
ติดหมดเลย
เลี้ยวซ้ายเข้าชัยภูมิออกจากบ้านพับนะครับ ตรงนี้ นี่รถก็เข้าเยอะอยู่นะ โอ้โห ตรงเนี้ย ใกล้จะเดือนเมษาดอกคูณกำลัง จะออกดอก สังเกตร้านโกเวียนนะ แล้วก็มาถึงโรง ไม้ยูคา ที่เราขับสวนมาเมื่อกี้นะครับเนี่ย เรามาอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเรียบร้อย ถึงโรงไม้ยูคาแล้วก็ลง โนนตรงสูงๆนี้ไปหน่อยนึง เดี๋ยวจะมีทางแยกออกซ้ายครับ นัทสิริฟาร์ม ถ้าใครมาถึงจุดนี้แล้วแสดงว่าใกล้ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวลงลงตรงนี้ไปนะ หน่อยเดียวนะครับ ห้ามห้ามขับไวนะครับ เพราะว่าทางแยกนี่จะอยู่ตรง ตีนมอตรงเนี้ยนะครับ ตรงไฟที่กระพริบกระพริบนะครับ เดี๋ยวตีไฟเลี้ยวเลย มาถึงจุดจุดนี้แล้วตีไฟเลี้ยวเลยนะครับ ออกซ้าย ตรงป่ากล้วยนะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายหลังป้ายสีเหลืองๆป้ายท่อน้ำมันนะครับ ลงตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านป้านะครับ ที่เอาถังหนึ่งก้อน มาตั้งรอก่อนเพื่อรอช่างสร้างโรงงานของเราเสร็จนะ จะอยู่ข้างในเข้าไปอีกนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปจนถึงฟาร์มเลยครับ ตรงที่สร้างฟาร์มใหม่ ก็จากปากทางเข้าไปประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ เกือบประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะ ถ้าหน้าฝนนี่ก็จะเละหน่อยนะครับ ถ้าแนะนำก็คือมาในหน้าแล้งนะครับ หน้าร้อนหน้าแล้งมาได้ หน้าหนาวกับหน้าร้อน หน้าฝนเดี๋ยวต้องของบอบต.ลงหินก่อนนะครับ ให้ทางมันดีกว่านี้ เพราะว่าในบริเวณนี้มันก็เริ่มเป็นชุมชนแล้วแหละ มีแต่พี่น้องญาติตัวเองนะครับ ต่อไปคนก็จะออกมาอยู่เยอะเหมือนกัน แต่เรามาอยู่ก่อนนะ มันก็เลยได้บุกเบิกเยอะหน่อย ทางก็ไปตามไร่ตามนาแบบนี้ครับ ถ้าใครมาแล้วแบบเห็นทางแบบนี้ว่าตกใจว่าใช่หรือไม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นทางแบบนี้ น่าจะเอารถไปล้างนะวันนี้ ว่าจะไปล้างรถ แต่ดูๆแล้วเขาว่าฝนจะตกจะได้ล้างไหมไม่รู้ ว่าจะเข้าเมืองสักหน่อยนะ
ไปทำอะไร
ไปร้านดอกไม้
ไปทำอะไร
เอาของไปให้คุณแม่เหมียว
เอาอะไรไป
เอามันเอานั้นไปให้แก เอาปลาส้มไปให้แกมานี่ก็ใกล้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เข้ามาไม่นาน ถ้าถ้าฝนไม่ตกนี่คือไม่นานนะ แต่ถ้าฝนตกน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ตรงตรงถนนบริเวณนี้แทบไม่เหลือนะ น้ำท่วมขึ้นมาหมดนะครับ เข้าได้มีแต่รถไถ แล้วก็รถลาก เอารถลากนะครับ พ่วงกับรถไถแล้วก็ลากมา
แม่เธออยู่ไหม
อยู่ไหน
แม่เธออยู่ไหม
อยู่ ป้าก็อยู่นี่นี่รถอยู่นี่หมดเลย ขับขึ้นไปนู่นเลยนี่ช่างมาขุดเสาแล้วนะครับ นี่บริเวณด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราแวบมาดูหน่อยนึง ครั้งแรกว่าจะไม่ได้ออกมานะแรกๆว่าจะ พอขยายวุ้นขยายแม่พันธุ์เสร็จนะครับ ก็เลย อ่ะเดี๋ยวออกมาดูหน่อยนึงแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ เพราะมีพายุเข้าแล้วก็ มีลมเย็นดีนะครับ ก็เลย เข้ามาชมก่อน วันนี้วันที่ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เวลา สี่โมงเช้า
ใช่แม่เธอ
ใช่ แม่กับลุงแล้วก็ป้า
แม่แม่คนใส่เสื้อสีแดง
บ้านั่นป้า
หรอ
สีแดงแกชอบ คนชอบสีแดง
อ๋อนั่นไงแม่สีแดง
อ่า นะฮะ อืม มาแล้วครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงพื้นที่หน้างานเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ ก็ รถแมคโครนะครับ มาขุดหลุมให้แต่เช้าเลย ครั้งแรกว่าจะทำเล็กกว่านี้นะครับ แต่ดูไปดูมาพื้นที่น่าจะ แคบไปหน่อย เดี๋ยววางของวางอะไรด้วยก็เลยเพิ่มเสาไปอีกสี่ต้นนะครับ จากสิบสองก็เป็นสิบหกต้น นี่ก็ทีมช่างนะครับ เข้าพื้นที่มา เตรียมให้เรียบร้อย ขุดหลุมขุดไม่ยากครับ ทุกวันนี้มีแมคโครเล็กขุดเลย แต่ก่อนนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับอันนี้ค่าแมคโครอยู่ที่
เอารถ ฮะ
หนึ่งพัน บาทนะครับ สิบสิบสอง
เออ
หลุม สิบสาม หลุมนะครับ
ไปเฮ็ดหยังบ่แม่นสร้างเนาะ
ไม่รู้เขาได้อะไรเหมือนกัน <laughs> แต่เขาก็มาทำให้นะครับ ก็มาขุดให้ ช่างหามานะครับ ตอนนี้ก็ ทำการ
เอาคือได้ตอก
วัดระดับน้ำครับ ตอกหลักหมุด แล้วก็ เดี๋ยวเทฐานเทพื้นนะครับ
เอาเอาระดับติด
นี่ก็เป็นบริเวณในฟาร์มใหม่ของเราที่จะทำการก่อสร้างนะ ในบริเวณนี้โรงเรือนนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่การ ทำก้อนเชื้อและบ่มก้อนเชื้อหนึ่งก้อนนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เป็นที่พักอาศัยด้วยนะ
เอาแค่แรกคือขึ้นไปต้น
ด้านหลังตรงนี้ก็เขาขุดเป็น เป็นบ่อไว้ให้ทำ
เอาหลุมยังสนะ
ห้องน้ำ ทำบ้านยื่นต่อเป็นห้องยื่นออกมาในส่วนนี้ด้วยนะครับ รู้ใจมากเลยวันนี้นะครับ แมคโคร <laughs> เพราะว่าเคยทำงานร่วมกันอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เตรียมอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ พื้นที่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ โรงทำเชื้อของเรานะครับ ส่วนโรงเห็ดก็จะอยู่ถัดๆออกไปนะครับ บริเวณด้านข้างและด้านหลัง ก็วันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นการขุดหลุมและเทพื้นหลุมเฉยๆ เพื่อ อ่าวางเสานะครับ ก็จะเทปูนพื้น อ่า พื้นหลุมนะครับ ปูนแห้งวันที่ สิบห้า จะมายกอีกรอบนึง มายกเสาอีกรอบนึงนะครับ วันที่ สิบห้า แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่ม ทำการก่อสร้างนะครับ รถเหล็กรถอะไรก็จะเริ่มเข้ามา แล้วก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เดี๋ยวจะ พามาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นช่วงของการ walk rally ในฟาร์มใหม่ของเรานะครับคลิปการ walk เห็ดอะไรก็จะยังไม่มีนะครับ แต่ก็จะลงเป็นคลิปความรู้เกี่ยวกับอะไรที่มันใช้ภาพนิ่งได้ก็ดูไปก่อนนะ นี่ครับ น้ำก็เป็นน้ำบาดาลครับ น้ำบาดาลปกติพื้นที่นี่เป็นพื้นที่เค็มนะครับ แต่ว่าก็น้ำเจาะขึ้นมาไม่เค็มครับ จะบางจุดที่น้ำเค็มนะครับ แต่บริเวณที่เจาะของป้าตรงนี้ไม่เค็ม และตรงขุดบ่อก็ไม่เค็มนะครับ น้ำค่อนข้างดีเลย เป็นสายน้ำที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ การทำงานเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละแต่ละวัน ช่วงนี้ก็สบายหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในส่วนหน้าที่ของเรานะครับ อยู่ในส่วนของหน้าที่โครงสร้างนะ นี่ก็เทพื้นนะครับ เทพื้นปูนเพื่อรองตีนเสานะครับวันนี้คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้า นี่ก็พื้นที่ของเรา แปด ไร่ <laughs> ในการทำฟาร์มเห็ดนะ ก็เดี๋ยวติดตามใน อี พี หน้านะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆมาลงอัปเดตให้ชมแน่นอน สลับกับคลิปการสร้างฟาร์มของเรานะครับ ไว้เป็นความทรงจำครับ ว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้สร้างฟาร์มเห็ดในพื้นที่ แปด ไร่นะ ประมาณนั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ